เพื่อนๆโชคดีมาก ย่า เอางัวมาอัน เลี้ยงอยู่ข้างๆนี่เพื่อนๆเลี้ยงอยู่ข้างๆนี่นี่นี่ ข้างบ้านนาหลังน้อยของยายจ๋านะคะก็เลยจะได้คลิปงามๆนะคะคลิปนี้เห็นไหมคะนี่นี่นี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เห็นบอกเพื่อนๆโชคดีอย่างยายจ๋าบอกนี่นี่ โตแล้วนะคะผู้งามคักผู้ อ้า เฮ็ดสิได้สิได้ ถ้าได้ถึงรางวัลที่ห้าสักสองใบนี่สิได้อยู่เพื่อนๆนี่นี่ นี่ ยายจ๋าพามาเบิ่ง งัวยา งัวยา นะนะ มื้อนี้เรามาผูกใกล้ๆโชคดียายจ๋าได้คลิปเลยนะคะนี่นี่ บามันนะคะ บามันเปลือกมะขามบามันแดงเนาะค่ะแม่เพิ่นอันนี้ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้นะคะนี่ ตัวเมียนะคะเพื่อนๆเป็นสาวแล้วเห็นบ่นี่โอ้ย ส่วนตัวนี้ตัวผู้นะคะที่ออกรุ่นหลังที่ยายจ๋าถ่ายคลิปทำคลิปไปนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเห็นบ่นี่ ตัวผู้ตัวบักใหญ่พอ นี่นี่ นี่นะคะโชคดีมากๆเนื่องจาก ย่า เอามาผูกแถวนี้พอดี เบิ่งพี่น้องเพิ่นก็มาหาขุดกระปู โอ้ยงามคักงัวเพื่อนๆงามมากนี่ นะ ตอนเช้ายังมีอันงัวแม่มานตัวหนึ่งดีค่ะอยู่ผู้เดียวเพื่อนๆกำลัง ยังมีแม่มานอยู่ตัวหนึ่งนะคะของย่าเพื่อนนี่ งามมากๆเพื่อนๆนี่ ย่าเพิ่นก็เลี้ยงเลี้ยงแล้วก็อ่าตก สองสามปีมาเพิ่นก็ปล่อยแบบนี้ค่ะนะคะเพื่อนๆนี่เป็นวัวบามันแดงเนาะค่ะช่วงนี้ราคานี่ยายจ๋าขออนุญาตนะคะมารีวิวให้เบิ่งว่าบามันแดงงามค่ะเพิ่นสอนสวนเข้าเลยได้กับเพื่อนๆแถวนี้เรียกว่าสวนเข้าอยู่บ่ฮึใส่เข้างัวแล้วค่ะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นเป็นสาวแล้วยันเอาบ่อยู่แบบนี้แต่เพิ่นก็บ่ได้ผูกนะคะเพื่อนๆ อ่าปล่อยไว้ ปล่อยไว้เนาะค่ะเพราะว่าอยู่รอบๆนี้ก็บริเวณนาเนาะค่ะเพื่อนๆรอบๆนี้ก็อยู่บริเวณนา นี่ นี่ อ่าเดดค้อยก่อนนะคะเพื่อนๆนะที่ยายจ๋าพาไปรีวิวอันมันเนาะมันสำปะหลังเดี๋ยววันนี้ยายจ๋าจะทำคลิปที่ห้านะคะเพื่อนๆวันนี้ยายจ๋าจะทำคลิปที่ห้าเนาะค่ะข้อมูลกับบอกอนาเดอร์นั่นนะนะ ตัวนี้นะคะ มานอยู่นะคะนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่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 นะคะนี่ มันแดด โชคดีโชคดีที่ยายจ๋านี่ อันนี้ก็ได้หลายโซกก็ทำเงินให้หลายแล้วเนาะค่ะทำเงินให้เยอะตั้งแต่ราคาราคาปังเนาะค่ะช่วงนี้ก็ อ่าถึงแม้ราคาวัวจะตกนะคะแต่ก็บ่ตกบ่มากดอกขึ้นลงลงเนาะค่ะขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพื่อนๆขนาดราคาทองคำยังลงเนาะค่ะเพื่อนๆนับภาษาไปสั่งกับราคางัว นี่ราคาทองคำบักแพงยังลงนะคะอันนี้ราคางัวก็ยังแพงกว่าราคาทองคำอีกนะยายจ๋าว่า อันนี้เว้าเว้าหัวกันนะคะพวก อายเอื้อยกับน้อง เอื้อยเอื้อยน้องเป็นตัวผู้นะคะนี่ หันท้ายหากัน มาให้เพื่อนๆได้เบิ่ง โชคดีคักย่ามาตอกแถวนี้พอดีนี่ มาตอกในนาพอดีก็โชคดี นี่ นี่นะคะโอ้ย่ามาหาคุดกระปู นี่ ยายจ๋าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะค่ะอันนี้เป็นรีวิวเนาะค่ะรีวิววัวเนาะค่ะเพื่อนๆรีวิววัววัวบามันแดงแถวนี้นะคะอย่างที่ยายจ๋าเคยลงคลิปไปบ่อยๆเนาะค่ะ อ่าควายย่าอันนี้เราก็บอกให้ยายจ๋าไปเบิ่งอยู่แต่ยายจ๋ายังไม่ได้ไป นี่ ได้บ่กระปู
ก็มาไปหาหมู
ได้บ่ล่ะ
เขาก็มาวันนี้พ่อโต
บ่
ไปใส่หมดเลยเนี่ย
ค่ะ หากมาแล้ว
ดันมาอยู่ว่ะ
มาอยู่
ใส่อะไรเนี่ย
เราเมื่อบ้านไปซ่อมรถ
ที่บ้านเจ๊
นี่นี่นะคะจ้าควายเด็เป็นอะไรขายหรอบ่
ฮะ
ควายขายหรอบ่
หวย
เออ
พอดีขายไม่ได้เนี่ย
บ่ บ่ถ้าราคาดีก็นะแม่ ยา
หวยเอา ย่าเอา ดองไม่เลี้ยงให้ทาหลาน
เออแม่นอะไรฮะละเลี้ยงไว้ท่าหลาน
เออทาหลานสองตัวของเลี้ยงนี่หันน่ะ
เออ คลอดละบ่ลูกมันน่ะ
ฮะ
คลอดละบ่
บ่เลี้ยวน้องไม่ได้ใส่อยู่
เออ
เลี้ยงทาหลานได้เลย
เออดี
เอาเดี๋ยวมาขายได้
ดีคักเนาะ
ฮะ
ดีคักเนาะเลี้ยงควายไว้ท่าหลานดีคักสะดอก
เออเพิ่นให้มาเพิ่นบ่เห็นนั่นได้ใส่น้อย
เออบ่ให้ขายว่าแม่เออดีดีดี
ให้หลานมีหลานมันสิเลี้ยงแม่ไม่ได้ใช้เงินเนาะ
เออ เนาะเออเออ
แต่ลูกน่ะขอเงินอยู่หั่นคุมื้อ
เออก็อย่าดอกก็อย่าดอก
ฮะ
ก็อย่าดอก
อยากว่าขอคุมื้อ
เออ
เงินห้าร้อยไปเฮ็ดนั่นมาเฮ็ดหวานไปแล่นใส่ผู้หวานเฮ็ดสมุดน่ะ
อย่าว่าอย่าเลย เออ เออ เออ
เขาก็สอนน่ะ
เออ
พาไปสั่งเสียเขาทำหมาเนาะมึง
สู้ สู้สู้กันพร้อมนะคะเพื่อนๆสู้พร้อมนะ
ตายสั่นตัวผู้หาใส่
เออ เออ
ตรงนี้มันสูงยามเลยมีเดียวนะจ๊ะ
เออ
หาใส่คือปูนบ่มีมันก็ดูกระดอกกระเดีย
เออมันจะอึดอะเนาะปู่บ้านเฮา
เออไปหาใส่แล้วกัน
เออหาแถวนี้ละ
แต่นี่เห็นบ่มีน่ะ
เออ หาแถวนี้ละมันมีก็ได้ขุด
มีงานก็เฮ็ดงานรอแต่มีงานทำเนี่ย
บ่ละไปอันน่ะเออ
ฮะ
ฮะ
รองานมันบ่มีงาน
เออเออ
หาไฟหญ้าเรียนอยู่ร้านก็งานเขา
โอ้ยไฟยากก็ได้เงินอยู่ด้วยย่าเด้อ โจลี่
ไปยังอยู่หันอยู่
โจลี่โจลี่
ขายยาไปรับละ
เออ โจลี่ไปนำเพื่อน เพื่อนเพื่อนนะ
ว่าไงซื้อขายยา
เออ บ่ยังบ่มีเงิน
ว้ายฉันทำงานมาถึงเงินถึงเงินน่ะ
เออ
นี่มาโพดค่ะเถอะ
เออ จะมาสิสุกเมื่อไหร่ โซลี่ไปพร้อมได้ย่ามาเลาะเพิ่นสิไปหาก้นกระปู อันนี้ยายจ๋าพามาเบิ่งบามันเนาะค่ะเพื่อนๆบามันแดงบามันเปลือกมะขามของย่าเนาะค่ะแต่ก่อนเพิ่นก็เอาไว้เยอะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นเฮ็ดงานหลายเวียกหลายเพิ่นก็เอาไว้น้อยลงเนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าพาเพื่อนๆมาเบิ่งนะคะรอบๆเนาะค่ะรอบๆทุ่งนาเนี่ยรอบๆทุ่งนานะคะเพื่อนๆรอบๆรอบๆงามๆ จะอยากเอาไปต้มเจ้าก็เด็ดเอาแล้วเนี่ยมักมีฮะ น้อยๆทั้งพี่ทั้งต้นหลังพี่ ต้นทางหลังเฮือนพี่ ทางหลังพี่ มีอยู่ เออเอาไปเลยแม่ นี่นะคะเพื่อนๆนี่งามไปแค่ มางาม มา มา อะ เนี่ย มา โทรศัพท์ยายจ๋ามันเป็นอะไร เอามา มา น่ะไก่ไก่ยายจ๋า พามาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่มาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้เป็นงัวของยาป่องนะคะเพื่อนๆมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่แม่สอง นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่ มันงามไปได้เพื่อนๆ มาถ่ายตอนแดดเนาะเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ยายจ๋าก็อยากถ่าย เพิ่นมาอยู่ใกล้ยายจ๋าก็อยากถ่ายนะเพื่อน งามค่ะอันนี้เอามารีวิวให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะความรู้อื่นๆใดๆก็คงสิบ่มีเนาะค่ะเพื่อนๆแต่เอามาอ่านรีวิวให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่า อ่า ทางนี่เพิ่นเฮ็ดแนวใดเป็นอยู่แนวใดเฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่แบบนี้นะคะช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะแต่งัวเพิ่นก็สิอยู่นำเพิ่นตลอดเนาะค่ะเป็นออมสินเนาะค่ะเป็นออมสินอยู่บ้านเนาะค่ะเป็นออมสินอันสร้างหลักสร้างฐานให้ครอบครัวเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ยายจ๋าก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งซื่อๆมารีวิวให้เพื่อนเบิ่งส่วนเรื่องราคาราคาหรือนั่นๆนี่ๆยายจ๋าบ่แน่ใจบ่รู้จักนะคะ แต่มารีวิวว่ามันงามเนาะค่ะเพื่อนๆรีวิวมาให้เพื่อนๆเบิ่งว่ามันงามขอบคุณมากมายนะคะ